ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ วันนี้วันเสาร์เนาะเรามีนัดกันนะคะสำหรับไลฟ์กับน้องที่ทำงานอยู่ที่เอ่อนักเฮดนะ North Carolina นะคะ
ใช่แล้ว
นั่นก็คืองาน Food Lion Supermarket นั่นเองนะ ตอนนี้จริงๆแล้วน้องอยู่ในสายกับเราแล้วน้องพูดเหมือนเป็นแบบ phone in เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงแบบ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงสถานการณ์โควิดที่นั่นมันเป็นยังไงผู้คนปฏิบัติตัวยังไงชั่วโมงงานเป็นยังไงลักษณะงานที่ทำอยู่มีกี่ตำแหน่งอะไรบ้างสำหรับคนที่สนใจงาน ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เนาะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเชิญเขาเข้ามาเลยดีกว่าค่ะโอเคอ่าขอต้อนรับน้องก๊อตค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ <laughs> เขินจัง สวัสดีครับ ก็ชื่อก๊อตนะครับ ชื่อจริงชื่อทีมาศนะฮะ ก็ทำงานอยู่ที่เอ่อ Food Lion Next Head ครับเอ่อ North Carolina ครับ
เราเราเคยไปที่ไหนมาก่อนหน้าก่อนที่จะไปปีไหนลองเกริ่นหน่อย
เคยไปปีที่แล้วไป Grand Canyon มาเอ่อ Delaware North Grand Canyon ครับ
อืมไปทำตำแหน่งอะไรตอนที่ไปมาปีนั้น
ไปทำ Prep Cook
อืม
ก็ทั้ง Prep ทั้ง Cook ทั้ง Clean ครับ ก็ประมาณนี้ ปีที่แล้ว
แล้วอ่ะเรามาพูดถึงงาน Food Lion กันดีกว่าว่างาน Food Lion ที่ได้ไปทำเนี่ยเป็นงานแบบซูเปอร์มาร์เก็ตมันมีหลายตำแหน่งเราชอบ
อืม
ของที่เป็น Food Lion
ก็เอ่อพูดถึงตำแหน่งงานก่อนเนาะคือมันจะแบ่งหลักๆเป็นตรง front กับข้างหลัง ก็คือตรง front ก็คือจะเป็นอ่าแคชเชียร์เป็น bagging bagging ก็คือแบบว่าเวลาแคชเชียร์คิดตังมาก็คือเราจะเป็นคนจัดของใส่ถุงให้ลูกค้า แล้วก็อ่าบางทีก็ออกไปเก็บรถเข็นตามลานจอดรถบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนข้างหลังก็จะมี deli ก็พวกอ่าหั่นแฮมหั่นชีสทำไก่ทอดซอสนั่นซอสนี่คลุกคลุกคลุกแล้วก็แบบเอามาไว้ขายให้ลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอ่าอบไก่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกเอ่อ grocery ก็คือเติมของขึ้น shelf หลักๆประมาณนี้ครับ
แล้วแบบเราสามารถเลือกตำแหน่งงานได้เองไหมที่ไป
เลือกได้เลือกเลือกได้เลือกได้เลือกได้เอง
ตารางงานเป็นยังไง
ตารางงานเป็นไงบ้าง
ชั่วโมงการทำงาน
เอ่อชั่วโมงคือ schedule มันจะ fix fix เลยทุกสัปดาห์เป็นแบบนี้ก็คือจะได้ จะได้ทำงานห้าวัน day off สองวันของก๊อตจะเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์
อืม
ก็ทำงานตั้งแต่บ่ายสองจนถึงถึงสิบสิบสิบ พี เอ็ม อ่ะกี่ทุ่มสี่ทุ่มเออสี่ทุ่ม
ประมาณวันละแปด
สี่ทุ่ม
ชั่วโมงหรือเก้าชั่วโมงประมาณนี้
วันละวันละเจ็ดชั่วโมงครึ่ง
เจ็ดชั่วโมง
จริงๆก็แปดแปดนั่นแหละแต่ว่าก็คือเรา
เราหัก
พักกินข้าวเนาะ
อืม
พักกินข้าวไปครึ่งชั่วโมง
เออ
ฮะอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ประมาณสามสิบเจ็ดครึ่งไปจนถึงสี่สิบแล้วแต่ว่าเอ่อถ้าสมมติว่าสมมติวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ปกติต้องออกสี่ทุ่มบางทีก็ออกเป็นสี่ทุ่มครึ่งหรือเกือบห้าทุ่มอะไรเงี้ยมันมันมันแล้วแต่วัน
อืม
แล้วคนมาซูเปอร์มาร์เก็ตเยอะปะ
ฮะ มันจะเป็นช่วง weekend weekend อาจจะเยอะแต่ว่าวันอังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
ฮะ
แล้วแบบเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงบ้างที่เนี่ย
เพื่อนร่วมงานเอ่อถ้าจะให้พูดตามตรงเลยก็มันมันคนเรามันก็มีหลากหลายประเภทอะเนาะมีทั้งคนดีทั้งไม่ดีแต่ส่วนใหญ่ก็เจอเพื่อนดีนะเพื่อนเพื่อนที่ร่วมงานอะดีเอ่อคนที่เป็น native speaker ก็ดีคือแบบเราไม่เข้าใจเราไม่รู้อะไรคือเขาเขาก็ยินดีที่จะสอนยินดีที่จะบอกส่วนเพื่อนที่เป็นเพื่อนต่างชาติเพื่อนตุรกีเพื่อนรัสเซียเขาก็ดีแต่แต่บางทีเอ่ออาจจะไม่ถูกใจเราด้วยวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืมแต่
ฮะที่มันก็ต่างกันบ้าง
ก็อยู่ร่วมบ้านกันได้ถูก
อยู่อยู่ได้อยู่ได้ก็คือแบบเขาเขาก็ดีไม่ไม่ได้ตีกันไม่ได้ตีกันก็อยู่อยู่ได้ปกติปกติ
ตีกัน โอเคอ่ะแล้วแบบพูดถึงเรื่องงานแล้วแล้วการไปทำงานไปยังไง
การไปทำงานคือด้วยความที่ว่าบ้านที่ก๊อตพักอ่ะมันอยู่ใกล้อยู่ใกล้กับที่ทำงานแบบ
เออ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไมล์ไม่ถึงครึ่งไมล์ด้วยซ้ำมั้งปั่นจักรยานไปก็ประมาณหกนาที
ปั่นจักรยานหกนาทีโอเคคือ
ถึง ใช่เพราะว่า
อืม
เพราะว่าก็คือก็คือเดาจากการปั่นจักรยานไปฟังเพลงเนาะมันจบประมาณสองเพลงก็ถึงละ
เออ
ประมาณนี้
เออโอเค
ประมาณหกถึงแปด
เราก็คือเวลาสมมติว่าเลิกงานห้าทุ่มเงี้ยเราก็ต้องปั่นกลับเหรอหรือว่า
ปั่นจักรยานกลับปั่นจักรยานกลับแต่ว่าที่บ้านมีจักรยานให้เราไม่ต้องซื้อเราไม่ต้องเช่าเขามีจักรยานให้มีหมวกกันน็อกแล้วก็มีไฟไฟติดหน้ารถไฟติดท้ายรถให้มีมีให้แต่ว่าถ้าถ้าวันไหนฝนตกก็เอ่อเพื่อนร่วมงานที่เป็นแคชเชียร์ด้วยกันที่เขาเป็นคนที่นี่เขาก็แบบอาสามาส่งเลยด้วยด้วยความเต็มใจเขาอาสามาส่งเราไม่ต้องถามว่าไปส่งได้ไหมเขาจะถามเราเองเลยว่าจะกลับยังไงกลับได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปส่งเองอะไรอย่างเงี้ยเขาดีเขาดี nice
แล้วแล้วระหว่างแบบที่พักไปที่ทำงานอะน่ากลัวปะ
เส้นทาง
เส้นทางการไปอะไร
เอ่อน่ากลัว น่ากลัวเหรอไม่นะไม่น่ากลัวเพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่โอเคถ้าจะน่ากลัวก็คือน่ากลัวตรงรถนี่แหละรถเยอะแล้วก็รถเร็วแต่ว่าเราก็ข้ามถนนก็คือใช้ทางม้าลายปกติเขาก็มี sidewalk ให้เดินให้ปั่นจักรยานอะไรเงี้ย
แล้วแล้วทีเนี้ยเรื่องบ้านดีกว่าหลายๆคนแบบเห็นราคาค่าบ้านอาจจะตกใจว่าแบบโอ๊ยทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมถูกไหมบอกเขา
ฮะ จริง
ว่าค่าบ้านเท่าไหร่แต่สิ่งที่เรา
ค่าบ้านร้อยห้าสิบ
อืม
ค่าบ้านร้อยห้าสิบ
อืม
คือคือมันเป็นบ้านลักษณะบ้านมันเป็นบ้านหลังใหญ่หลังใหญ่หลังหนึ่งแล้วก็แล้วก็ซอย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 เป็นห้องก็คือมันจะมีห้องหลายประเภทห้องหนึ่งเตียงห้องสามเตียงก็มีห้องห้าเตียงหกเตียงแต่ว่ามีห้องน้ำในตัว
ครับ อืม
แต่ว่าแบบก็คืออ่าพูดถึงห้องเตียงเดี่ยวก่อนเนาะเนี่ยตอนที่ก๊อตอยู่คือห้องก๊อตอยู่ห้องเตียงเดี่ยว
อืม
ก็คือจะไม่มีจะไม่มีห้องน้ำในตัวจะเป็นห้องน้ำรวมแต่ว่าเอ่อห้องที่มีหกเตียงเขาจะมีห้องน้ำในตัว
อืม
ห้องน้ำก็จะแบ่งห้องน้ำเขาที่ก๊อตเคยเข้าไปใช้อะนะมันจะเป็นเอ่อห้องอาบสองห้องส้วมอีกสี่
อืมโอเค
อันน่ะก็คือเหมือนกับว่าได้อย่างเสียอย่างอ่ะ
อืม
อืม
แต่เราเลือกเองป่ะว่าเราจะอยู่ห้องเดี่ยวหรือเขาให้เลือกไหมหรือเขาจับ
คือ
อ่ะขอสับไพ่สัญญาณ
คือด้วยความที่พอดี
อืมโอเค
ห้องเดี่ยวมันเหลือสองห้องพอดีก๊อตกับการก็เลยได้อยู่กันคนละห้อง
อ๋อ
อ๋อ
ฮะแล้วก็หลังคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็มีคนที่อยู่อยู่แล้วคือแบบเขาเป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละแต่ว่าเขาเขาก็รู้ตัวแหละว่าอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะมา
อืม
แล้วเขาก็เขาก็ออกไปแล้วทีนี้นักเรียนก็มาเต็มตุรกีรัสเซียเต็มไปหมด
อืม
ฮะอุ้ยไฟดับไฟเป็นไฟอัตโนมัติ <laughs> มันดับเอง
แล้วเราบ้านหลังนึงอยู่กันกี่คนอะ
บ้านหลังหนึ่งอยู่กันกี่คนเหรอเดี๋ยวนะ
สามสิบ
หนึ่งสองสามสี่ไม่ถึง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 ประมาณคนไทยหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าเก้าสิบสองสิบสองประมาณสิบหกคนสิบหกสิบหก
อ๋อ
สิบหก
ไม่ไม่ถึงยี่สิบเนาะเออ
อืม
ไม่ถึงไม่ถึงมีมีสองห้องครัวมีสามตู้เย็น
สามตู้เย็นก๊อต
สามสามสาม
นึกถึงตอนไปกันปะหนึ่งตู้เย็น
อืม
อยู่กัน
อืมอืม
ประมาณสิบคนอืม
สามสามตู้เย็นสามตู้เย็นมันก็จะเป็นอย่างนี้หนึ่งตู้เย็นเอ่อจะอยู่ในหนึ่งห้องครัวเนาะเพราะว่าหนึ่งห้องครัวหนึ่งมีสองเอ่อห้องครัวมีสองสองห้องครัวตู้เย็นก็จะอยู่ห้องครัวหนึ่งกับอีกห้องครัวหนึ่งส่วนอีกตู้เย็นหนึ่งอ่ะจะอยู่ในห้องนอนที่มีหกเตียง
เออ ใช่
อ๋
อ๋อ
อ่าก็คือเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวมีตู้เย็นส่วนตัวแต่ว่า
เขาจะแพง
ครัวก็ยังต้องใช้ครัวรวมอยู่
บ้านเขาจะราคาสูงกว่าของเราไหม ถ้าห้องหกคนอ่ะ ก็ไม่
ไม่เท่ากัน
เท่ากันหมด
เท่ากันเท่ากันหมดเท่ากันหมดเลย
คือ ก็ก็คือมี Wi-Fi ให้ใช้รวมอยู่ในค่า
มี
แต่ Wi-Fi
มีมี Wi-Fi ก็มันมันก็แล้วแต่บางจังหวะก็เหมือนกับว่าถ้ามีคนใช้เยอะๆมันก็แย่งกันใช้มันก็ช้ามันก็ มันก็เป็นปกติ
โอเคก็บ้านก็มีรูปให้ดูเนาะวิวมันก็จะเป็นวิวทะเลเลยใช่ปะบ้านหลังเนี้ยคือมองเห็นทะเลไหม
มองเห็นทะเลไหมมองเห็นทะเลเป็นผืนน้ำแต่ว่าไม่เห็นหาด
อืม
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 แต่คือบ้านอย่างที่เราอยู่อะมีกี่ชั้น
แต่
คือพี่เห็น
สาม
คือใหญ่มากอะบ้านมันใหญ่มากเลย
สามสามชั้นแต่ว่าข้างล่างชั้นหนึ่งก็จะเป็นเป็นโถงสูงเนาะเป็นเอ่อยกสูงเป็นลานจอดรถเป็นลานที่จอดจักรยานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่คนอยู่จริงๆก็จะอยู่ที่ชั้นสองชั้นสาม
อืม
อืม
อ่าพูดถึง area นักเทศหรือว่า Outer Banks
Next head
ใช่
next head
นั่นแหละออกเสียงถูก
<laughs>
อะไรนะออกเสียงว่าอะไรนะ
next head
แน็กเทสโอเค
<laughs>
เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วแบบพวก Outer Banks ใช่ป่ะตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะที่แบบ
Outer Bank Outer Bank Beach
ยอดฮิตจริงๆมันมีหลายๆงานที่กองอยู่ตรงนั้นเป็นไงลองไหน
อืม
เล่าสิว่าเออ area ตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็คือตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ มันมันเป็นเหมือนถ้าให้เปรียบเทียบเหรอ เสม็ดไหมหรือสมุยบ้านเรา ที่ที่จะมีแต่นักท่องเที่ยวตลอด จะจะไม่ค่อยมีเอ่อคน local คน local จะน้อย คนที่มาทำงานส่วนใหญ่อ่าที่อย่างที่ Food Lion เป็น local น้อยมากส่วนใหญ่จะมาจากเวอร์จิเนีย
อือหือ
อืม
บางคนมาจากเวอร์จิเนียมาทำงานที่นี่แล้วก็เอ่อบรรยากาศเมือง คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวมันก็ คึกคักมีที่ช้อปปิ้งไหมมันก็มีแต่ว่ามัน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 ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นแบบเอ่อ ไม่ได้มี outlet หรือไม่ได้มี อะไรใหญ่ๆอะไรแบบพวกนั้นก็คือเป็นที่ช้อปปิ้งแบบ ซื้อเสื้อผ้าเล่นเซิร์ฟซื้อกระดานโต้คลื่นซื้อพวก ของ souvenir ของเมืองนี้อะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่แต่ว่า
Outer Banks อะไรอย่างเงี้ยที่เขาใส่กัน
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่เสื้อเสื้อที่ขายก็จะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณที่ใส่อยู่เป็นเป็นเสื้อมัดย้อมเป็นอะไรพวกเนี้ย ฮะแล้วก็เอ่อ อะไรกัน ตัวเมืองไม่ได้น่ากลัวเพราะว่า เอ่อด้วยความที่คนที่นี่เขาเขาเขาก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ว่าคือเขาก็กลัวติดโรคอะนะคือเข้าห้างเข้าอะไรก็คือแบบต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่หน้ากากเราเองทำงานเราก็ต้องใส่ต้องใส่ทั้งวันอะไรเงี้ย
แล้ว Food Lion เขามีหน้ากากแจกไหมหรือว่าเราต้องเตรียมมาเอง
คือเตรียมไปเองได้ก็จะดีแต่ถ้าลืมก็ไปขอได้เขามีให้
อืม โอเค อ่ะขออภัยนะคะสัญญาณอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ
ค้างอีกแหละ <chuckles>
อ่าแล้ว
อ่าอ่าโอเคเมื่อกี้ถึงไหนละ
ถึงถึงว่าแบบอ่าไปขอมาสได้แม็กซ์ได้ถ้าสมมติ
อ่าขอมาร์กได้ขอได้ขอได้
หายอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้ว
ขอได้
ทีนี้ว่าเราบรรยากาศในเมืองอย่างเงี้ย คนเขาออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติเยอะไหมหรือว่าแบบ
ใช่
ปกติ
กลัวอยู่
ปกติ
แต่ก็คือใส่
ปกติ
แมสตลอดเวลา
ใส่ใส่ใส่เข้าร้านอาหารปกติเหมือนที่เหมือนที่บ้านเราก็คือ เอ่อลงมาจากรถใส่เข้าร้านอาหารแล้วก็พอถึงอาหารพอเข้าไปอยู่ในร้านก็ถอดกินจะออกไปก็ใส่อะไรเงี้ยก็ก็ปกติปกติเหมือนบ้านเรา เหมือนบ้านเรา
โอเคแล้วแบบหลายๆคนคิดว่าเออมันเป็นเมืองติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบเรื่องหางานเสริมใช้งานเสริมเหมือนกันว่าแบบมีโอกาสได้หาบ้างไหมอย่างเงี้ย
มี มีเยอะเยอะมากเพราะว่าอ่ะโอเคพูดพูดถึงปีนี้เนาะ
อืม
ด้วยความที่ เด็ก เจ วัน มาไม่เยอะ ก็มันก็จะมีร้านที่แบบว่าปกติที่เขารับเด็ก เจ วัน
อืม
แต่ปีนี้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็ต้องการเขาต้องการเยอะมากเหมือนกันคือ งานมันมีหลายประเภทมากหลายแบบใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
อืม
ก็อ่ายกตัวอย่าง ร้านอาหาร ก็จะมีพวก prep cook พวกเสิร์ฟอ่ะปกติแล้วก็ร้านเอ่อ โรงแรมก็จะมีพวก housekeeping
อืม
อ่าก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่ก็รู้สึกว่าทึ่งมากก็คือ งานกางเต็นท์กางเก้าอี้ชายหาด
<laughs> อ๋อ
ใช่แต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 ่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้ทำเพราะว่ามันอยู่มันอยู่ไกล เพราะว่าปั่นจักรยานไปไม่ไหวเนาะแล้วแบบเขาต้องการคนไปกาง ตีสี่ครึ่งอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไป คือแบบ
ปั่นไปถึง
ใช่ใช่คือมันมันเป็นไปไม่ได้คือแต่แต่ว่าแต่ว่าเงินดีมากเงินดีมากๆ แต่แค่แบบไปทำไม่ได้แค่นั้นเองมันไกลก็คือกางเต็นท์กางร่มชายหาดกางเก้าอี้ชายหาดกางเสร็จปุ๊บก็กลับ พอตอนเย็นก็ไปเก็บแค่นั้นถ้าถ้าถ้าเราจะทำอะนะ
อ่ะมันก็จะ
อืมมันมี
แกประหว่างไอ้นี่เนาะแต่
ใช่ใช่
American Learning ของเราเนี่ยก็จริงๆมีงานอยู่ที่นะเขาเรียกว่าอะไรนะออกเสียงไม่ได้ <laughs> อยู่ที่เมืองเนี้ย location เนี้ยเยอะจริงๆใครสนใจที่แบบไม่ใช่
อ่า
Food Lion ก็ลองดูรายละเอียดได้พี่ก็ใส่ไว้ location เนี้ยมันเป็นแบบอย่างที่ก๊อตบอกอ่ะมันก็จะมีหลายๆร้านหลายๆอย่างให้เราแบบได้เลือกไปเนาะแต่ถ้าใครชอบ location สวยปะเคยเจอฉลามอะไรอย่างเงี้ยเคยไปทะเล
ไม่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 ก็เอ่อทะเลเนี่ยไปทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอันตรายเพราะว่ามันมันจะมีเอ่อทางเข้าหาดที่เป็นสาธารณะ
เออ
คือก็ก็เดินก็เข้าไปปกติก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าในตัวหาดอ่ะมันจะมืดหน่อยในตัวหาดมันจะมืดหน่อยก็มันก็ปกติมันก็ไม่มีไฟอ่ะนะหาดอืมปกติแต่แต่แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้อันตรายแล้วก็เอ่อพวกกลางกลางคืนก็อาจจะมีปูเห็นปูปูลมปูอะไรเงี้ยมันก็ไต่ปกติแต่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอืม
อ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปอยู่ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วไหมอะ
เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนแล้วใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้างแบบเอาแบบภาพรวมๆเลยโดยแบบโซฟารู้สึกยังไงบ้างแบบในระยะตอนเนี้ยคุ้มแม้ที่ตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าไปเปลี่ยนงานก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือโดยเอาโอเคเอาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะเพราะว่าเอ่อโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนชอบทะเล
อืม
เอ่อก็รู้สึก happy กับ location นี้ก็เอ่อ happy กับที่ทำงานทั้งงานหลักกับงานเสริมแต่ถ้างานเสริมขี้เกียจก็ไม่ไป
เออเออ
แต่แต่คือเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่า
เข้าใจ
ก็ก็ด้วยความอืมเขาใจดีเขาใจดีก็เอ่อก็รู้สึก happy นะเพราะว่าคนที่นี่ก็ดีเนี่ยวันนี้วันนี้เพิ่งตัดผมก็คือแฟนของเพื่อนที่เป็นแคชเชียร์ที่เขาเป็นเอ่อ native
อ่ะ
อืมอืม
ที่นี่ตัดให้มาเขามาตัดให้ที่บ้านเลยมาตัดให้ถึงบ้านเลย
เออคนที่นี่ nice เหมาะสำหรับเด็กเจล
อืม อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่เขา nice แต่แต่ก็เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องเหยียดเรื่องอะไรเงี้ยไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่โดนไม่เคยโดนอืม
แล้ว
ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรื่องนั้น
อย่างน้องกรณ์นะหลายๆคนที่กำลังมาดูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ยเชื่อไหมว่าน้องกรณ์ตัดสินใจวินาทีสุดท้าย
สุดท้ายจริง
สุดท้ายจริงๆเหลือเวลาอีกประมาณแบบหนึ่งวันที่จะแบบจะต้องจองตั๋วทำทุกอย่างเอกสารทุกอย่างเพื่อจะต้องเดินทางไปวินาทีนั้นคือรู้ติดตัดสินใจอะไรอยู่ที่แบบต้องไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
อืมแต่รู้สึกว่าคุ้ม
<laughs> ก็ก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะในแง่ของเอ่อประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเราได้มาเจอเพื่อนต่างชาติได้มาเจอบรรยากาศใหม่ๆบรรยากาศเมืองที่เอ่อไม่ได้วุ่นวายมากและก็ไม่ได้เงียบเหงาซบเซามากมันกำลังกำลังดีทุกอย่างมันพอดีอืม
ไหนไหนก่อนที่แบบอันเนี้ยเดี๋ยวน้องก๊อตอาจจะต้องมันเป็นกฎบ้านใช่ไหมอาจจะต้องแบบไปแล้วเพราะว่าต้องเงียบถูกปะกฎที่บ้านอะ
ก็จริงๆก๊อตนี่แหละเป็นคนตั้ง
เออมันได้อย่างงี้เนาะเป็นเจ้าบ้านเพราะว่าไปถึงแบบคนแรกๆของที่นี่
คือคือด้วยคือด้วยความที่ว่าโอเคปกติกฎบ้านเนี่ยมันจะต้องเงียบตอนสามทุ่ม
เออเออใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งโอเคเราเราก็เข้าใจว่าด้วยความที่เป็นเอ่อเด็กวัยรุ่นต่างชาติมาอยู่รวมกันเงียบก่อนสามทุ่มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยคุยกันทั้งบ้านเลยว่าโอเคเสียงดังได้โวกโวกเวกเวกได้แต่ต้องไม่เกินเที่ยงคืน
อืม
ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าละ
เออ
ไม่เป็นไร
และ
อ่า
แหละ
อ่าประมาณห้ามห้ามเกินเที่ยงคืนแล้วก็กินแล้วก็ต้องล้างต้องอะไรนู่นนี่นั่น
แล้วเขา
คือ
จานไหมตอนเนี้ยเออ
เออเขายอมไหม
เขาล้างเขาดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้น
อ๋อ
ถังขยะถังขยะเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยทิ้งทุกวันนี้ก็ก็ทิ้งก็ทิ้งกันก็คือแบบเอาถุงขยะไปเทอะไรเงี้ย
เขาเรียก
แต่แต่คือปกติก็คือปกติก็คือ host ที่บ้านเนี่ยจะเป็นคนทำอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆเอ่อประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแกก็จะมาทำแต่ว่าบางทีมันเต็มตอนสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็คือจะโทรเรียกให้เขามาเปลี่ยนให้มันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะ
อืม
คือแบบเราเราเราที่อยู่บ้านเองก็แบบก็ต้องก็ต้องช่วยกันดูแลก็คือก็บอกเขาเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจว่าอยู่ด้วยกันต้องเคารพกันนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาก็ก็โอเคก็คือ
เนี่ยเรียกว่า
ก็มีมีมีไปแมทมีไปแมทนึงแล้วเหมือนกันแต่ก็แมทเล็กๆไม่ได้ใหญ่
นี่เขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่เข้าใจปะเป็นแม่ของ
ใช่
ใช่เนี่ยของทุกบ้านนะใครแบบเห็นนะว่าเด็กแกรนด์แคนยอนดูอยู่ด้วยนะก็แบบใช่ไหมเป็นแม่ของทุกบ้าน
<laughs> ไม่หรอก
โอเค ก่อนก่อนจะจากกันไปฝากอะไรถึงน้องๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน่อยสิว่าแบบทำไมถึงต้องไปกับ American Learning ทำไมถึงจะต้องเลือกงานไหนอะไรก็ได้งาน Food Lion อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง อืม
โอเคเอ่อพูดขอพูดส่วนตัวก่อนเลยละกัน อันนี้ไม่ไม่ได้อวยนะ ไม่อวยเลย
อืม
เอ่อจากจากจากประสบการณ์ คือปีที่แล้วไปแกรนด์แคนยอนก็ไปกับ American Learning ปีนี้เอ่อที่แรกว่าจะได้ไปเท็กซัสก็กับ American Learning นี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยสถานการณ์มันต้องเปลี่ยนมาเป็นเอ่ออีกรัฐหนึ่งอีกเมืองหนึ่งซึ่งก็ไม่เป็นไรเอ่อก็ก็มาก็คือว่าปีที่แล้วที่ไปแกรนด์แคนยอนเนี่ยก็ก็ไปแบบโล่งๆเลย ไปไปไหนก็ได้ ไป
ภาษาไม่ได้ดีเท่า
อะไรก็ได้
ใช่ไหม
<chuckles> ก็คือด้วยด้วยด้วยความที่ว่าภาษาไม่ค่อยได้ด้วยปีที่แล้ว ก็เลยว่าไปไหนก็ได้ให้ไปไหนก็ไป ก็คือพอพี่พี่รัฐแนะนำให้ไปแกรนด์แคนยอนโอเคก็ไป ก็ปรากฏว่ามันก็ดี เพื่อนร่วมงานดีสังคมดี โอ้ยก๊อตนี่คือคนที่โชคดีที่สุด เพราะว่ามีเพื่อนเป็น native
อืม
อืม
ทุกวันนี้ยังทุกวันนี้ยังติดต่อกันอยู่ แล้วก็เอ่อพอมาปีนี้
อืม
พี่แนะนำให้ไปเท็กซัสก็ไปไปตามคำแนะนำไม่ไม่เรื่องมากไม่อิดออด โอเค อาจจะแอบเรื่องมากนิดนึง อาจจะ request เมืองไปนิดนึง แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม
อืม
เพราะว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จากปีที่แล้วเนาะเชื่อพี่ staff ว่าไปแล้วดี ปีนี้ก็เลยให้ไปไหนก็ไปไปหมด <laughs>
ปีนี้มันแบบเป็นแบบว่า no choice อะแต่ก็พี่ก็คิด
อืม อืม
จากประสบการณ์ที่พี่ส่งน้องไปเมืองเนี้ยน้องก็ happy เพราะฉะนั้นก็ต้อง happy แหละเนาะ
happy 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 เลย
โอเคไหมจะปล่อยไป
ก็มา <laughs> ไม่ไม่มามา work เนี่ย
อืม
เอ่อมาเอาประสบการณ์หาความสุขใส่ตัว
อืม
อย่าอย่าไปอย่าไปคิดเรื่องเอ่อโอเค เรื่องเงินมันก็สำคัญ แต่ว่าอย่าอย่าเอามันมาเป็น point หลัก เพราะว่ามันจะทำให้เราขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย อุ้ยอันนั้นก็ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็กินไม่ได้ อันนั้นก็ทำไม่ได้ อันนั้นก็ไปไม่ได้ มันเอาเอาเรื่องเงินมาเป็นเรื่องรองดีกว่า เอ่อเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมานี่แบบปีละครั้งสองครั้งมาเที่ยวอะไรเงี้ยมันมันเอ่อใช้ใช้ชีวิตที่นี่ให้เต็มที่ให้สนุก อย่าอย่าไปซีเรียสกับมันมาก แล้วก็เอ่อถ้าจะมีความรักก็มีได้ แต่ว่าอย่าอย่าอย่าไป <laughs> อย่าอย่าอย่าไปจริงจัง
อ่ะเดี๋ยวตบเดี๋ยวขอแบบเพิ่มเสียงนะคะตบมือค่ะให้ชีวิตมีสีสันนะแต่ก็
ให้ชีวิตให้ชีวิตมีสีสันก็พอต้องดูแลต้องเอ่อ take care of yourself อะไม่ต้องไปแคร์คนอื่นให้มันมาก แคร์ตัวเอง <laughs>
โอเค thank you มากโอเคขอให้ enjoy กับ life in อะไรนะอยากเหตุ <laughs> ออกเสียงให้ได้นะคะ
Max Hate
เจอกันที่เมืองไทยนะ thank you มากๆพวกพี่นะบ๊ายบายจ้า
โอเคครับ บ๊ายบาย
โอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็หอมปากหอมคอกันเนาะสำหรับงาน Food Lion นะคะก็เดี๋ยวจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้นะเราก็จะมี Job of the Week อีกตอนเย็นนะคะตอนประมาณห้าโมงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าหรือระหว่างสัปดาห์เนี่ยพี่จะ พาน้องๆงานไหนมาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
ใช่
อันนี้
เราติดตาม
รอติดตามนะ
ชมกัน
แล้วก็ใครแบบสนใจอะไรที่พี่ขึ้นไว้ให้เมื่อกี้ก็จะมีทั้ง YouTube อ่า Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram นะคะ
อินสตาแกรม
พวกพี่อัปเดตเรื่องราวของน้องๆ Work and Travel ปี สองพันยี่สิบ ตลอดเนาะ ก็วันนี้ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาพูดคุยแล้วก็มารับชมกันนะ ตอนนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย